ปุณญาคุยหน่อยนะ รู้ป่ะ นะเอ๋ นะเอ๋คุยปุณญาหน่อยเร็ว เร็ว คุยกับปุณญาหน่อยค่ะ เร็ว คุยกับปุณญาหน่อยค่ะ นะคุยกับปุณญาหน่อยค่ะ ไปคุยกับปุณญาหน่อยค่ะ คุยกับปุณญาหน่อยค่ะ คุยกับปุณญาหน่อย หน้าแดงหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย หน้าแดงหรือเปล่าคะ หน้าแดงหรือเปล่าคะ อ้าย มีอย่างนี้ด้วย เสียงยังไงอ่ะ คงไงคะ คุณย่าคะ ขอเสียงหน่อย เอ๊ะเสียงหน่อย เอาจกตาแล้วอะ ขอเสียงหน่อย เหรอ อะไรเหรอหนูมาเที่ยวบ้านคุณมาเที่ยวบ้านคุณป้าวินะ รู้เปล่า มาเที่ยวบ้านป้าวินะคะ หนูมาถึงหัวอ้อนป้าวิเลยนะ รู้เปล่า ป้าวิจ๋าป้าวิอย่างนี้นะ รู้ไหม มาถึงอ่ะอ้อนป้าวิเลย ป้าวิอุ้มหนูหน่อย ป้าวิอุ้มหนูหน่อยค่ะนะ โอเคไหม วันนี้หนูมาเที่ยวบ้านป้าวิ ไหมคะเนี่ยตอนนี้อยู่บ้านป้าวิอยู่นะ รู้เปล่า อยู่บ้านป้าวิอยู่นะรู้ไหม รู้ไหมคะ คุณย่าอยู่บ้านป้าวิอยู่นะ อ๋อ รู้เปล่า คุณป้าอยู่บ้านป้าวิอยู่นะ รู้ไหมคะ คุณย่าอยู่บ้านป้าวิอยู่นะ โอ้ยเก่งจังเลย ปุณญาอยู่บ้านป้าวิเสียงบ้านเลยเหรอลูกเหรอเหรอหนูต้องคุยโดยที่ป้าไม่ต้องคุยสิลูกมีเสียงหนูคนเดียวได้ไหม ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้เหรอ ได้ไหมคะ ไหวชะอึกอีอ่ะ ไหว ไหว เห็นไหมเล่นนะสะอึกเลย นางไงต่อ ไหว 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 เอ๊ะ ไหว ปุณญ์ญ่าจะฟังแม่ไก่
แอปเปิ้ลเริ่มเพลงของเด็ก
ไก่ก็แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง เธอตื่นเช้าตลอด เธอต้อนรับวันใหม่ เธอคือคุณแม่ไก่น้ำใจช่างสง่า เธอตื่นเช้าตลอด
เธอคือก็เป็นใหม่
เธอเตรียมพร้อมเอาไข่ออกไข่วันละฟอง
ขอเสียงหน่อยแล้วโอ้ยพอป้าไม่คุยก็เงียบเสียงเลยนะคะ ป้าไม่คุยก็เงียบเสียงเลยขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยพอไม่คุยก็เงียบเลย แล้ว ขอเสียงหน่อยค่ะ ขอเสียงปุณญ์ญ่าหน่อย ขอเสียงปุณญ์ญ่าหน่อยค่ะ โอเคไหม ขอเสียงหน่อยดิ นะ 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 นะคะ นะคะ นะปุณญ์ญ่าเนาะ นะปุณญ์ญ่าเนาะ นะปุณญ์ญ่าเนาะขอเสียงหน่อยค่ะ ขอเสียงหน่อยแล้ว เดี๋ยวป้าพี่มาให้ป้าพี่ดูไง โอ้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 ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าโอ้